สวัสดีครับ Back to the Filmer ครับ กำลังแกะซ่อมตัวนี้อยู่นะครับ เจ้าตัวนี้นะตัวนี้คือ Olympus mju ทู นะครับ Mu นะวงเล็บ เอ็ม เจ ยู แกะออกมาได้แค่นี้นะครับ ข้างในมันเล็กมากเลยนะครับ ก็เลยอ่ะ จริงๆมีของอยู่ในมือแล้ว แต่ว่าไม่ได้เอามาให้ดู ก็เลยว่าจับมาให้ดูสักนิดหนึ่ง ลำดับเรียงตามลำดับแล้วกันเนาะ เอาตัวนี้มาให้ดูก่อน Olympus mju หนึ่ง นะครับ mju หนึ่ง นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือตัวแรกเนาะ แล้วมันก็ออกตัวนี้มานะครับ ตัวเนี้ยเล็กกว่าตัวนี้นะ เดี๋ยวเอามาให้ดูแฟบนี่นะหนึ่ง สองนะครับ one two นะครับ ตัวนี้จะอ้วนๆหนาๆกว่า ตัวนี้จะสลิม ตัวตัวนี้จะสลิมกว่านะครับนะมันจะเห็นว่าตัวนี้หนากว่านะครับ คล้ายกันมากๆ ตัวนี้ตัวแรกเนี่ยจะมีจออยู่ข้างบนนะครับ มีจอสองจอ จอวันที่นะครับ วันนี้จอแสดงผลต่างๆ ปุ่มอยู่ข้างบนนะครับ ที่ฝาหลังจะไม่มีอะไร ส่วนไอ้นี่ เอาจอมาไว้ข้างหลัง แล้วก็ปุ่มอยู่ข้างหลังนะครับ mju ทู นะครับโครงสร้างเหมือนกัน ใช้วิธีสไลด์เปิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยดู ทู นะ ดู วันก่อน อ่า วันนะครับ ตอนนี้ใส่แบตเตอรี่ไปแล้ว เปิดให้ดูก่อน งัดตรงนี้ มันจะแข็งอะเราต้องใช้อะไรแข็งๆงัดนิดหนึ่งครับ เอาเล็บงัดมันจะเจ็บ ใช้แบตเตอรี่โชว์ดูก่อนยังไงล่ะ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะครับ หนึ่งก้อนนะ มีช่องใส่อยู่ด้านนี้นะครับ ป๊าบเข้าให้ นะ อ่ะส่วนประกอบด้านบนมีปุ่มชัตเตอร์นะครับมีจอ แอล ซี ดี มีปุ่มเซตปุ่มโหมด มี จอของตัววันที่นะครับ มีปุ่มสำหรับตั้งเวลาถ่ายมีปุ่ม ปรับระบบแฟลช นะครับ ด้านหลัง ไม่มีอะไรมีช่องมองมี แอล อี ดี ตรงนี้ มีช่องดู film นะครับ ด้านล่างไม่มีอะไรเลยมี รูใส่ ขาตั้งตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมี ปุ่มสำหรับเปิดฝาหลัง ดันขึ้นข้างบน นะครับ ข้างนี้ก็ใส่แบตเตอรี่เนาะมีที่คล้องสายนะครับ ด้านหน้านะครับ เปิดออกมาปุ๊บเลนส์จะยื่นมานิดหนึ่ง มันจะหดเข้าไปนะครับตอนเราปิดเพราะฉะนั้นอย่ารีบปิดเร็วนะครับถ้าปิดเร็วมันจะชนนะ ต้องดันมานิดหนึ่งแล้วก็เบรกให้มันหดก่อนหรือดันช้าๆแล้วค่อยดันต่อนะครับ ด้านหน้าก็จะมีปุ่ม ใต้อยู่ใต้เลนส์นี้หนึ่งปุ่ม เป็นปุ่มกอกลับกอฟิล์มกลับ นะครับ มีชุดเลนส์นะครับซึ่งจะยื่นออกมานิดนึง หลังจากเปิด แล้วก็จะมีแฟลชอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีชุดตรงนี้ครับเป็นชุด ของ Viewfinder นะครับกับชุดออโต้โฟกัสชุดวัดแสงอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะเปิดมาแล้วนะครับ อ่ะตรงตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็น เอ เอฟ Olympus Lens สามสิบห้า มิล F เป็น สามจุดห้า นะครับกว้างสุดที่ สามจุดห้า เปิดมาแล้วนะครับมันก็จะมีจอข้างบน นะตอนนี้ฝาหลังมันเปิดอยู่ นะครับ พอปิดฝาหลังปุ๊บ มันก็จะทำการดึง film เพื่อเช็คนะครับ ตอนนี้มันไม่มี film เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นตัว E กระพริบกระพริบกระพริบเห็นไหมเอ่ย นะเป็น ตัว E กระพริบอยู่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวผมซูมนิดนึงแล้วกัน ปื๊ด อืม นะ มันก็จะเป็นตัว E กระพริบกระพริบแปลว่าไม่มี ไม่มี เอ่อ ไม่มี film นะครับ empty นะครับ flash จะขึ้นเป็น auto flash นะครับ ก็แตะลงไปครึ่งหนึ่ง ตัวแดงๆนั่นคือไฟช่วยโฟกัส นะครับ ในกรณีที่แสงมันน้อยไปอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็กดถ่าย จะเห็นว่าพอกดปุ๊บเนี่ยมันรู้ระยะโฟกัส แต่เลนส์มันยังไม่ขยับนะครับ พอเรากดถ่ายปุ๊บมันจะขยับเลนส์ยืดออกมาอย่างที่เห็นเมื่อกี้ แล้วก็ถ่ายแล้วก็หดกลับไปที่เดิมนะครับ แสงไม่พอก็ยิงแฟลชอัตโนมัตินะครับ สมมุติว่าถ้าผมหันมาทางหลอดไฟเนาะ มันก็จะเห็นว่าแสงมันแสงมันพอมันก็จะไม่ไม่ไม่ยิงไฟแดงเมื่อกี้ละไฟช่วยโฟกัส นะครับ แต่ถ้าขยับมานิดนึง มันก็จะติด นะ ขยับเข้าหาแสงไม่ติดละนะครับ ก็ถ่าย นะครับ เลนส์ก็จะยืดออกมาชัตเตอร์ลั่นนะครับ ตั้งเวลา มันเป็นกล้องแบบชนิดใช้ง่ายเนาะมันก็เลย ไม่ได้มีปุ่มอะไรเยอะแยะ เนี่ยนะตั้งเวลา ไม่รู้มันเจ๊งหรือเปล่า กดแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ อาจจะเจ๊งก็ได้ Flash นะครับดูกดผมแฟลชดูอ่า มันจะมี Auto S นะครับ ก็เป็น อะไรวะผมจำไม่ได้แฮะ อืม มียิงแฟลชกระพริบรัวๆๆๆๆน่าจะเป็น แก้ตาแดงนะครับ ก็คือเวลา อยู่ในที่มืดม่านตาเราจะเปิดใช่ไหมครับ มันก็จะยิงแฟลชไปเพื่อจะให้เรา แบบของเราอะ โดนแสงแล้วก็ หรี่ม่านตาลง ถ้าเปิดม่านตากว้างๆแล้วเรายิงแฟลชสวนเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นตาแดงนะครับ เนาะ Auto S นะครับ กดอีกทีเป็น off off ก็คือไม่ไม่ไม่ยิงแฟลชนะครับ นะเรียบร้อย ก็มี fill in นะครับโหมด fill in ก็คือ เติมแฟลชเวลากลางวันเอาไว้ลบลบเงานะครับ เวลา แดดทิ่มลงมาที่หน้ามีเงาอะไรเงี้ยก็ fill in ก็คือยิงยิงแฟลช เพื่อลบเงาประมาณนั้นนะครับเติมเติมแสงเข้าไปในภาพมาแหละ ก็เรียก fill in นะครับ นะ ก็กลับมา auto นะครับ ก็จะวนๆอยู่อย่างนี้นะ S off fill in นี่คือโหมดของ Flash นะครับ แล้วก็จะมีโหมดของวันที่เนี่ยนะ วันที่ จริงๆวันที่มันน่าจะกินไฟมาจากแบตเตอรี่เดียวกันนะครับ แต่ทำไมมันกดไม่ออกไม่รู้นะผมไม่แน่ใจ หรือมันจะเจ๊งก็ไม่รู้ หรือมันต้องรอให้มีฟิล์ม อันนี้ก็ไม่แน่ใจ อ่ะ ทีนี้ที่ให้ดูมาทั้งหมดนะครับ คือยังไม่มีฟิล์มเนาะ เดี๋ยวผมใส่ฟิล์มให้ดู ตืดถอยออกมานิดหนึ่งอ่ะ ใส่ฟิล์ม เปิดฝาหลังนะครับ เราจะเห็นมันจะมีแถบสีแดงๆส้มๆอยู่ในนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปรูปฟิล์มมาแหละนะครับ รูปปลายฟิล์มนะครับ ก็คือลากให้มาถึงตรงนี้ประมาณนี้นะครับ นี่คือห้องห้องฟิล์มนะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เสียบเข้าไปกรึบก็ลากไป ก็คือหย่อนเข้าไปนิดเดียว ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าหย่อนไปตามให้มันให้มันถึงถึงประมาณตรงตรงที่มันมีแถบให้ดูนั่นแหละ แล้วก็ปิดเนาะมันก็จะวืดปุ๊บ มันขึ้นตัว E นะครับ ก็คือทุกอย่างทำงานหมดเลยตอนที่ไม่มีฟิล์ม แต่พอใส่ฟิล์มปุ๊บ ตอนเนี้ยกล้องมันรู้นะครับว่ามีฟิล์มอยู่นี้ เพราะว่ามันมี ดี เอ็กซ์ code มันอ่าน ดี เอ็กซ์ code มันรู้ว่ามีกลักฟิล์ม แต่ตอนที่มันดึงฟิล์ม ฟิล์มมันไม่เข้านะครับ มันก็เลยขึ้นว่า E แล้วตอนนี้ถ่ายไม่ได้นะครับ กดยังไงก็ถ่ายไม่ได้ ไม่โฟกัสไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ คือสรุปว่าตัวเนี้ยเสียนะ เหมือนจะดีนะครับ <laughs> มาตั้งแต่แรกเหมือนจะดีหมดเลยนะครับ คือปรากฏว่าตัวเนี้ยเสียครับ อาการมันก็คือมอเตอร์ มอเตอร์ตัวที่ดึงทำหน้าที่ดึงฟิล์มตรงนี้ครับ มันไม่หมุนครับ มันก็เลยไม่ดึง มันก็เลยไม่ดึงฟิล์มนะครับ พอมันไม่ดึงฟิล์มก็คือก็ทำงานไม่ได้แหละ จบ ก็ต้องเดี๋ยวคงต้องลองแกะซ่อมดูว่าข้างในมันเป็นอะไร อย่างตัวที่แกะอยู่ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็มีปัญหาก็คือ กอฟิล์มกลับไม่ได้นะครับ ตอนนี้หาปัญหาเช็คดูแล้วเจอแล้วว่ามันมีเฟืองมันรูดนะครับ มันก็จะดึง ดึงกลับแล้วเฟืองเฟืองมันก็รูดนะครับ มันก็แค่ดังแกรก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  ส่วนตัวเนี้ย มีเสียงหมุนแต่มันไม่หมุนครับไอเนี้ยไอไอตัว take up spool เนี่ยมันไม่ยอมหมุนนะครับ เดี๋ยวต้องดู ก็ อ่ะมาให้ดูประมาณนี้ครับ ปิดฝาปุ๊บมันก็จะดึงฟิล์ม แต่อันเนี้ยมันจะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีไม่มีไม่มีอะไรนะ ไม่มีฟิล์มเพราะว่า มันไม่มี ดี เอ็กซ์ code ดึงฟิล์มไม่ได้ก็อ่ะ ยอมให้กดเล่นนะครับ อ๋อผมลืมมาให้ดูอีกอย่างหนึ่ง นี่มันจะมีไฟตรงนี้ แอล อี ดี สีเขียวแปลว่าโฟกัสได้ ถ้ามันกระพริบแปลว่ามันโฟกัสไม่ได้ นะครับ สีแดง คือเตือนว่ามันจะยิงแฟลชนะ แสงไม่พอนะ นะครับ ถ้ามันโฟกัสได้อ่าสีเขียวมันจะติดค้าง แล้วก็สีแดงมันก็จะ ติดค้างเพราะว่ามันจะเป็น ยิงแฟลชนะครับ นะ อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ที่สีส้มกระพริบเพราะว่ามันชาร์จ ชาร์จแฟลชยังไม่เต็ม ถ้าเรากดเมื่อกี้แฟลชจะยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้ติดค้างละก็แปลว่าแฟลชพร้อมยิง สีเขียวคือโฟกัสได้นะครับ ในช่องมองก็จะมีจุดตรงกลางนะ เวลาโฟกัสต้องเอาจุดตรงกลางไปทาบที่แบบก่อนนะครับ ไม่รู้เห็นเปล่า ตืดตืดตืด นะครับ โฟกัสได้ ก็ถ่ายได้ ประมาณนี้ เนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่า เป็นกล้องที่ใช้ได้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเล็กกระทัดรัด เลนส์ใช้ได้นะครับ ถ่ายรูปดีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ mju หนึ่ง mju หนึ่ง Olympus นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูตัว mju สอง กันเนาะ ตอนนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ มีคำถามอะไร ถามไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ